โอเคคำถามแรกทักก่อนหรือรอเขาทักมา
รอเขาทักมาค่ะ
จีบก่อนหรือโดนจีบ
โดนจีบค่ะ
แอบชอบก่อนหรือสารภาพไปเลย
สารภาพไปเลยค่ะ
ใจอ่อนหรือใจแข็ง
ใจอ่อนค่ะ
สุดท้ายคิดถึงหรือไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้ว
ไม่อยากคิดถึงเธออีกแล้วค่ะ
ใครแต่งเพลงให้เราแล้วแบบทำงานกับเขาเป็นยังไงบ้างไหนเล่าสิ
เพลงนี้พี่โดสแลบคิดเป็นคนช่วยเขียนเนื้อร้องทำนองให้ ก็คือเหมือนเรามานั่งคิดกันว่า เอ๊ะ เราอยากสื่อสารเพลงแบบไหนออกมาให้คนฟังดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นซิงเกิลแรกที่จะปล่อยกับทาง LOVEiS อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนได้นั่งแชร์เรื่องราวกันว่า เออ PUIMEKER เคยเจอแบบพบเจอความรักแบบไหนมา แล้วก็แบบรู้สึกว่าความรู้สึกนะความรู้สึกไหนที่อยากเอามาเล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่าให้เขาฟัง แล้วก็มันมีคำนึงผุดขึ้นมาตอนที่นั่งคุยกันว่าแบบ เออ ณวันนั้นน่ะ มันมีความสัมพันธ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นมากับPUIMEKER เหมือนPUIMEKERพยายามจะลืมเขา แต่ว่าสุดท้ายพอเขาแค่ส่งสติกเกอร์ตัวเดียวมา หรือเขาแค่ทักมาว่าทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย แค่นั้นน่ะ ความพยายามทั้งหมดที่เราพยายามทำมาแบบเป็นอาทิตย์ว่าแบบจะพยายามไม่เข้าไปส่อง ไม่เข้าไปคุยอะไรเขาอะมันย้อนกลับมาหมดเลย มันเหมือนย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอะแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยวนลูปซ้ำๆตลอดพอเราแบบพยายามออกห่างมาเขาก็เหมือนเรียกเรากลับไปด้วยสติกเกอร์หนึ่งตัวอะไรเงี้ยเราก็พร้อมจะกลับไปแล้ว มันก็เลยเหมือนอารมณ์ประมาณแบบเออไม่อยากคิดถึงแกแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะเห็นว่าบทบาทของน้องPUIMEKERเนี่ยคือการเป็นนักแสดงแล้วพอมาเป็นศิลปินแล้วมันแตกต่างกันยังไงคะ
จริงๆถ้าถามหนูหนูรู้สึกว่าแอบกดดันยากกว่านักแสดงนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ว่าคนอาจจะเห็นเราทางด้านแสดงอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าพอมาอยู่ฝั่งศิลปินอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบพยายามให้แบบว่าให้ทุกคนเห็นว่าแบบเออเราแบบเก่งพอที่พอเราจะเป็นนักร้องได้นะหรืออะไรเงี้ยก็พยายามฝึกฝนตัวเองมาเรื่อยๆค่ะ
และอีกบทบาทหนึ่งที่แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือน้องๆแฟนคลับเนี่ยก็จะรู้จักกันแบบในชื่อของหมอPUIMEKERด้วย
อืมค่ะ
ก็เลยอยากจะให้แบบว่าPUIMEKERเนี่ยแนะนำวิธีการแบ่งเวลาแบบบทบาทต่างๆของPUIMEKERเนี่ยแบ่งเวลายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเราก็พยายามเต็มที่กับทุกอย่างที่เราลงมือทำไปอะค่ะอาชีพหมอเองอะก็เป็นเหมือนเป็นอาชีพที่แบบหนูขอใช้คำว่ามันน่าจะเป็นอาชีพหลักที่มันอาจจะทำให้มีอนาคตที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรักษาจุดนี้ไว้อะไรเงี้ยก็พยายามแบบช่วงไหนที่แบบต้องอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแบ่งเวลาอ่านหนังสือ แล้วก็ช่วงไหนที่แบบพักจากการอ่านหนังสือมาอะไรเงี้ยก็ค่อยมาแบบมาฝึกฝนทำเพลงมาแบบว่าสะสม skill ต่างๆ ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพิ่ม up skill ให้ตัวเองใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายเราไม่พร้อมเนี่ยเราก็จะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรออกมาได้ดีอยู่แล้วหนูไม่ชอบอ่านหนังสือเลยหนูอ่านแล้วมันง่วงตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็จะบอกว่าก็ถ้าง่วงก็ไปนอน <laughs> พักผ่อนให้เพียงพอก่อนแล้วก็พอถ้าเกิดร่างกายเราพร้อมรับการเรียนรู้เมื่อไหร่อย่างเงี้ยก็ค่อยมาลุยเต็มที่ไปกับมันเพราะว่าตราบใดที่ถ้าเกิดร่างกายเรายังไม่พร้อมตัวเรายังไม่พร้อมอ่ะฝืนทำอะไรไปอ่ะมันจะเป็นการเสียเวลาอะไรเงี้ย